สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แห่ซูมลอตเตอรี่รัศมีแข หยิบให้ได้รางวัลที่หนึ่ง แห่ซูมลอตเตอรี่รัศมีแข เชื่อว่าหลายคนคงไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนสำหรับรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น หรือชื่อจริงเดิม อัครพงษ์วงอิน มีชื่อเล่นว่าเจม เป็นนักแสดงพิธีกร นักวอลเลย์บอลลูกครึ่งไทยเซเนกัล รัศมีแขมีผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จักมากที่สุด คือ Club Friday To Be Continue ตอนเพื่อนรักเพื่อนร้าย ล่าสุด เฟซบุ๊ก รัศมีแขก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ฝากอนาคตไว้กับพี่นะครับ งานนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาถามว่าเลขอะไรกันเป็นจำนวนมาก และก็มีแฟนคลับรายหนึ่งซูมดูตัวเลขที่รัศมีแขหยิบคือเลข เก้าสามศูนย์ เก้าแปดศูนย์ หรือ เก้าสามศูนย์ เห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างเอ่ย อย่างไรก็ขอให้วันนี้ทุกคนถูกรางวัลกันทุกคนเลยจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ